The second judge scored twenty-eight to twenty-nine. Score twenty-nine to twenty-eight. We have a winner by way of split decision. For the winner,
โอ้เป็นจากทางด้าน แดเนียล โรดริเกรซครับหรือว่าแดเนียลซีบีมวยไทยครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องไปแบบสนุกสุดมันนะครับ แฟนมวยมองเห็นยังไงกับมวยคู่นี้ครับคอมเมนต์ครับพูดคุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานฝากคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปตามบรรยากาศหลังเกมครับคู่ไฮไลท์ของรายการหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านแดเนียล โรดริเกรซครับหรือว่าแดเนียลซินบีมวยไทยครับ ที่เอาชนะคะแนน
Our undercard,
ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องไปแบบสนุกสุดมันครับ
Alexander Gavrilenko versus Thai warrior Beckham Manchabe. And coming up in the last bout, representing China, Yan Jiecheng versus
เดี๋ยวไปเลยมันมีคนแปลวะ ใครอ่ะมีใครพูดภาษาอังกฤษอ่ะ พี่พูดอังกฤษได้ เออพี่พูดอังกฤษได้ไหมอ่ะพี่พูดอังกฤษได้ไหมอ่ะ
ว่าไงฮะ
แปลภาษาให้หน่อย
ได้แค่นิดหน่อย
เอาดีหน่อยใช่ไหม เขามีเทรนเนอร์เขาอยู่อ่ะ นู่นนู่นนู่นเทรนเนอร์เขา เขาจะเรียกไปคนคนคนนั้นอ่ะเออใช่ครับคนที่ใส่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ อ่ะแต่ดูแดเนียลครับหลังจากที่เอาชนะมึงมาครับ เอ้ยโทษทีครับ อ่ะ เดี๋ยวคุยกับน้องแดเนียลครับเดี๋ยวไปคุยกับธนัญชัยครับ อ่ามาแล้วอ่ะเชิญเชิญหน่อยครับ เชิญหน่อยครับ
มาถ่ายให้
พูดช้าๆหน่อย
ได้เขาบอกพูดช้าหน่อย
พูดช้าๆหน่อยใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่
ช้าๆหน่อย อะไรวะ
อ่ะเอาเลย สวัสดีครับทั้งแดเนียลแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ เป็นไงบ้างครับ ผลงานของแดเนียลวันนี้ครับ คิดกังวลหนักใจอะไรไหม
ใช่เขาเขาเขาไม่ได้ต่อยหกเดือนตอนนี้เขาต่อยครั้งแรกวันนี้
อืม
เราต้องต้องเข้าอีกตอนนี้
ครับ
ใช่ใช่
point point one round win แล้วก็ two round lose you
ใช่
แล้วแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ
ยก ยกที่สองเราเราเราไม่รู้ทำไมเราแพ้บางทีเราแพ้เพราะว่าเราเราต้องเตะเราต้องดูอีกไม่แต่ยกสามเราเราเดินเราเราเราใช้ยกสามเราชนะเรา
อืมแล้ว
เรา
แล้วคู่ต่อสู้มาเป็นไงบ้างครับธนัญชัย
ธนัญชัยเขาเขาฉลาดเขาต่อยฉลาดเขา
ไม่เดิน
ใช่เขาเปลี่ยน
เป็นการอืมสร้างสร้างความหนักใจให้แดเนียลพอสมควรเลย
ใช่เป็นการ อะไรครับ
สร้างความหนักใจให้กับแดเนียลพอสมควรเลย ที่เปลี่ยนมาเป็นการ์ดซ้าย
ถ้าแต่เราเปลี่ยนได้แล้วเราเราเข้าใจเอ่อตีแรกเราผมยังเรายังไม่รู้แต่ยกสองเราเราเข้าใจแล้ว
ครับผม วันนี้ได้สามคะแนนได้ต่อไปจะเจอใครครับ
เราจะกลับไปแบ็ค
แบท
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ยากพอสมควรในในในระดับหนึ่ง
เรายังไม่เรายังไม่ได้เห็นเขาต่อยยังไงนะ
ยัง แล้วคิดว่ามวยรอบในทัวร์นาเมนต์นี้ใครน่าจะน่ากลัวที่สุดสำหรับแดเนียลครับ
คิดว่าเยอะวิชา
ยอดวิชา แต่ในในอดีตที่ผ่านมาแดเนียลชนะมาสองครั้งแล้วนะ
อะไรครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยชนะมาสองครั้งแล้ว two win ยอดวิชา
ใช่
แล้วมีมีใครบ้างครับที่ที่ที่น่าจะสร้างความหนักใจให้กับแดเนียลครับ
เบสเวิร์กกับแชโดว์ที่สามคนนี้ทุกคนเก่ง
อืม
ตอนนี้เราต้องเราต้องซ้อม
ซ้อมให้หนักกว่าเดิม
ซ้อมดีเราต้องซ้อมหนักกว่าตอนนี้เราซ้อมประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
อืม ครับอ่ะสุดท้าย
เรา เราไม่คิดตอนนั้นใช้เป็นเก่ง
สุดท้าย เก่งๆในระดับหนึ่งแต่ว่าสามคนนี้ชาโดยอดวิชา
ใช่ ใช่ตอนนี้เราต้องซ้อมหนัก
ถือว่า ครับ
แล้วเราซ้อมหนักกว่ากันคน
ครับผมอ่ะสุดท้ายพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์แดเนียลวันนี้หน่อยครับผม ให้แดเนียลแฟนแฟนแฟน
Vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt. Ich werde fair trainieren und viel mehr bessere Kämpfe machen.
ใช่เขาบอกเขาแต่ขอบคุณทุกคนที่มาดูเราเรียกซ้อมหนักตอนนี้แล้วไปหน้าเขาโชว์เขาต่อยดีกว่า
อยากให้แฟนมวยสนุก
ทำมั่นใจเขาต่อยดีกว่า
มีความสุขโอเคครับ ยินดีสำหรับชัยชนะวันนี้ครับผมโอเคครับ โอเคครับ มัดไปเรียกธนาชัยมาหน่อย
ข้างไหนอะ
อ่าเพราะมันไม่ให้ผมอ่าเดี๋ยวดูแดเนียลเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปคุยกับธนาชัยหน่อยครับ
ถ่ายแล้วรบกวนขยับเดินในหน่อยนะครับ ขอทางให้เดินหน่อยนะครับ
ทะเลาะกับพี่ ทะเลาะกับพี่สามรอบอะ
พี่อะไรไม่รู้แม่ง
มันบอกว่า
ไม่ชอบแม่ง
อ่าเดี๋ยวให้ธนัญชัยล้างหน้าก่อนครับเดี๋ยวรอรอดูธนัญชัยหน่อย แป๊บหนึ่งครับ อ่ะนี่ครับบรรยากาศเอ้ยทำไมกล้องมันมัว อ่ะกล้องไม่มัวแล้วครับ ธนัญชัยก็หลังแล้วครับ ไปไปถ่ายตรงนู้นได้ไหม เข้าได้ป่ะเนี่ย อ๋อนี่ไม่ได้เพราะบัตรไม่ได้เอาไปลากมา
เพราะ RWS อะเขาให้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวให้ล้างหน้าก่อน อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศของ ทีมงานของทางด้านแดเนียลซินไทยครับก็ปลื้มปิ่มกันไปครับ ไปอะ
It's a good fight. Yeah, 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 yeah. You are, you were great, man. Huh? Yeah. Are you from where? Are you?
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอ อ่ะก็ประมาณนี้เลยกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็เป็นทางด้านแดเนียลซินบีมวยไทยครับที่เอาชนะคะแนนธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องไปแบบสนุกสุดมันครับก็เดี๋ยวคลิปสัมภาษณ์ธนัญชัยครับเดี๋ยวจะลงแยกให้ทางช่องได้ติดตามมาอีกทีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมพระดาว ผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี่ด้วยครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ